สวัสดีครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซนทรัลคาร์ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกให้ลูกค้าอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมสวัสดีลูกค้าใหม่ด้วยนะครับแล้วเหมือนเดิมนะฮะลูกค้าเก่าที่น่ารักผมขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าที่สำคัญนะครับ ถ้าลูกค้าตามช่องผมอยู่เดี๋ยวนี้เป็นโลกออนไลน์ครับลูกค้าเหมือนที่ผมพูดหลังๆนี่ผมจะพูดบ่อยนิดนึงนะฮะคือเวลาเราทำคลิปลง YouTube อะครับลูกค้าแล้วลูกค้าหา search หาข้อมูลนะฮะคลิปวิดีโอจะวิ่งไปหาแล้วก็จะมีน้องแอดมินนะครับส่งวิดีโอไปให้ลูกค้าได้รับชมนะฮะและที่สำคัญครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 ทุกรุ่นทุกชนิดนะครับเต็นท์ของเราอยู่ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีนะครับลูกค้าของเราไม่ได้รับรีวิวให้ใครนะฮะเราขายรถเฉพาะที่เต็นท์ของเราเองเท่านั้นนะครับที่สำคัญมากที่สุดถ้าลูกค้าที่ดูช่องผมอยู่นะฮะผมจะเป็นคนรีวิวแบบไม่ใส่คอนเทนต์เลยนะผมจะมีอะไรผมบอกตามความเป็นจริงบอกตรงๆเลยนะฮะและผมไม่ตัดคลิประหว่างทาง ไม่แต่งสีด้วยนะครับไม่ใส่ sound effect ใดๆด้วย เพราะผมเข้าใจลูกค้าเวลาหารถใช้งานหลักหรือสำรองนะครับ บางท่านอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่มีเวลามา หรือเอาไว้ดูเพื่อศึกษารุ่นรถเหล่านั้นนะครับ เป็นการสกรีนรถเบื้องต้นก่อนมาดูรถจริงนะฮะลูกค้า แล้วผมเป็นคนได้รถมาแบบไหนนะฮะล้างสีดูดฝุ่นเอามาถ่ายรีวิวเลยนะครับตรงไหนที่มีตำหนิผมจะบอกทั้งหมดนะแล้วผมจะไล่เก็บงานให้นะครับลูกค้าเดี๋ยววันนี้เอารถที่ใช้งานดีถึงรุ่นมาให้รับชมนะฮะเดี๋ยวพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ Toyota Camry คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับลูกค้าเป็น 2.0 Extremo นั่นเองนะครับตัว Extremo เนี่ยคือตัว Toyota ทำออกมาเนี่ยจะเป็นตัวพิเศษนะครับเขาจะแต่งมาให้นะครับเบาะข้างในจะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็จะมีชุดสเกิร์ตนะครับลูกค้าและที่สำคัญนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าลูกค้ามาดูรถจริงอ่ะตัว Camry อ่ะจะค่อนข้างสวยแล้วก็สง่าอยู่แล้ว คันนี้เป็นสเกิร์ตแต่งมี daylight หน้าบวกกับแม็กเป็นแม็กลายตาดาวนะครับให้ความแต่งแบบให้ความหล่อแบบลงตัวดีกว่านะฮะผมเรียกงี้ดีกว่า เป็นตัวปี 2014 นะครับรถคันนี้ไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำนะครับเป็นสีขาวมุกนะฮะลูกค้าตำหนิมีบ้างนะรถมือสองเหมือนที่ผมพูดนะครับตำหนิมีบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าเรามองใกล้ๆนะอาจจะเห็นจุดหินจุดแมลงเล็กๆน้อยๆนะครับโดยรวมสภาพยังสวยอยู่สียังเงาเตะตานะครับและผมจะไม่ได้ขัดเคลือบสีให้นะฮะวันที่ปล่อยรถผมทำสปารถให้ทั้งหมดนะครับขัดเคลือบสีนะครับเคลียร์ตู้แอร์เช็คระบบไฟฟอกภายในนะครับทำความสะอาดให้ทั้งหมดนะฮะคันนี้มีตัดหมอกโรงงานแล้วก็มี daylight จะมาพร้อมสเกิร์ตแต่งขอบยางต่างๆ ยังกริบอยู่เลยนะลูกค้าไฟหน้าจะเป็นสีเทานะครับกระจังของแท้เดิมโรงงานนะครับลูกค้านะฮะตะเข็บต่างๆ ยังสวยนะครับยังไม่ขี้เหร่นะครับรถจริงค่อนข้างขับดีมาก เพราะว่าตัวเป็นตัว 2.0 ตัว Extremo ครับลูกค้า ทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าเป็น Camry ตัว 2.0 น่ะไม่ใช่ไฮบริดนะครับ จะเป็นน้ำมันล้วนนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับ และที่สำคัญนะครับ รถแต่งมาแบบพอดีนะ ต้องเรียกว่าเอาใจสายแต่ง ถ้าลูกค้าที่ชอบใช้รถแต่งๆอยู่มีแม็กมีอะไรฮะ ก็อาจจะตอบโจทย์นะฮะลูกค้าเหมาะสมเหมือนผมเองก็เหมือนกัน ผมก็ชอบใส่แม็กรถยนต์นะครับลูกค้าเหมือนเราเปลี่ยนรองเท้าใหม่นะครับ แต่บางท่านก็ขับ standard ก็ดีนะ ขับ standard คือรถจะให้ความนุ่มนะฮะ ราคา ตัว Extremo อ่ะ Camry นะครับ ปี 2014 2.0 อ่ะ ผมขายมาตั้งแต่มือ 2 อ่ะ 7-8 แสนนะลูกค้า วันนี้ราคาไม่เหลือเยื่อใยเลยนะครับ ผมเอาแค่นี้พอนะฮะลูกค้าสำหรับวันนี้นะครับ 335,000 บาท เป็นไปแล้วนะครับ ลูกค้าได้รถหล่อๆสวยๆไปนะครับ ได้ชุดแต่งได้แม็กแต่งพร้อมเลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนนะครับต่างจังหวัดเหมือนเดิมนะฮะส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเล่มทะเบียนผมบังคับโอนนะครับแล้วก็ราคาของผมไม่มี VAT ไม่มีอะไรแล้วนะจบราคานี้ลูกค้าต่อรองได้ไม่เยอะนะนิดหน่อยนะครับลูกค้านะฮะเพราะว่าผมเข้าใจเวลาลูกค้าหาดูรถนะครับไฟเลี้ยวต่างๆ สภาพยังดูดีอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแผ่นพับ layer มุมประตูต่างๆ ยังสวยนะลูกค้าชุดสเกิร์ตต่างๆนะครับอาจจะมีรอยขนแมวบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวขัดน้ำยาให้ใหม่นะครับทุกคลิปให้ดูหมดนะฮะพวกขอบประตูพวกอะไรอย่างนี้นะฮะ ขอบยางต่างๆ ก็ยังดูดีนะครับ ลูกค้าสภาพยังสวยๆอยู่นะครับ สียังบางเฉียบเลยครับ สียังบางนะลูกค้าเคาะดูได้นะครับ ถ้ามีรอยโป๊เนี่ยมันจะไม่ได้เนื้อแบบนี้นะฮะดูไม่ยากนะครับ ผมชอบแม็กลายนี้นะ เพราะว่าให้ความเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็รถดูไม่โทรมครับ รถจะดูสว่างตาขึ้นนะครับ ลูกค้าตะเข็บกิ๊บล็อกกันชนท้ายก็ยังสวยอยู่ชุดสเกิร์ตขอบยางยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะแต่ยังไม่ได้เคลือบสีนะฮะลูกค้ายังไม่ได้เคลือบนะครับ จริงๆ สียังเงาอยู่นะ เดี๋ยวเจอน้ำยาเซรามิกผมไปนี่เงาวิบเลยนะฮะ ไฟท้ายลายงาไม่มีเลยนะครับ โลโก้ 2.0G โลโก้ Camry ของแท้เดิมนะ คิ้วฝาท้ายเดิมโรงงาน สปอยเลอร์หลังนะครับ รวมถึงไฟเบรกด้านหลังข้างซ้ายนะครับ เส้นไล่ฝ้าทุกเส้นอยู่ครบหมดนะลูกค้า เดี๋ยวผมให้ดูไฟทับทิมนะ บางคันดูแลไม่ดีนะพวกนี้แตกหมดคันนี้สภาพยังโอเคอยู่นะฮะ ไฟทับทิมหลังนะครับ อาจจะมีรอยเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรบ้าง เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ยังไม่ได้เช็คนะครับ ขอบยางสีด้านสวยหมดนะครับ ลูกค้า รวมถึงขอบประตูชั้นในต่างๆนะฮะรถล็อกออโต้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมปลดล็อกจากกุญแจให้ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้เลยเดี๋ยวเขาจะล็อกเองนะ เขาจะล็อกเองนะฮะ กุญแจเป็น immobilizer นะครับ เป็น push start แล้วนี่โลโก้ VVTi ต่างๆ สภาพโดยรวมถือคือรถปกติผมได้มาถ้าเป็นสีขาวครับลูกค้า สีขาวจะขายดีกว่าสีอื่นนะ แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่สำหรับผมเองที่เราขายรถมาฮะ ถ้ารุ่นไหนมาเป็นสีขาวเนี่ยคือจะออกก่อนใครเลยนะฮะ ออกก่อนใครเลยนะครับ ให้ดูข้างในนะฮะ ข้างในก็เหมือนที่บอกครับ Camry ให้ความกว้างครับลูกค้า ให้ความกว้างไมล์190,000กว่าๆนะครับ ถือว่าไม่เยอะสภาพต่างๆ ผมว่ายังโอเคอยู่นะ ชุดพวงมาลัย multifunction ดูไม่มีลอกเลยนะ ไม่มีลอกนะครับ ชุดหูเกียร์ลายไม้ นะครับ เกียร์วางของต่างๆ สภาพโอเค จอก็จะเป็นสัมผัสมี navigator นะครับปกติแล้วถ้าเป็นตัว Extremo นะเป็นตัวพิเศษเนี่ยเขาจะใส่จอมามีเนให้นะครับ คอนโซลเดิมหมดนะครับ ลูกค้าถุงลมนิรภัยต่างๆนะครับ สภาพยังโอเคทั้งหมดนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะ หน้าปัดจอไม่มีด่างไม่มีลอกนะครับ ภายในถือว่าดีเลยครับ ถือว่าดีเลยนะฮะ เบาะต่างๆ สภาพก็ยังสวยนะครับ ปีกเบาะอะไรเงี้ยฮะรวมเบาะต่างๆ สภาพยังสวยนะครับ ยังดูดีฮะลูกค้า นะฮะพรมพื้นก็ถือว่ายังสะอาดขอบยางบันไดต่างๆเนี่ยยังดูดีทั้งหมดนะครับ ไม่มีแตกนะฮะ ไม่มีแตกรวมถึงชุดแผงประตูต่างๆ ประตูไม่เคยแกะนะฮะลูกค้าประตูเดิมหมดนะฮะแผงประตูดูชุดลายไม้ดูงานเปิดกระจกต่างๆนะฮะสภาพ ผมว่าโอเคเลยนะครับ สภาพดีเลยนะฮะยิ่งเบาะหลังนี่ผมว่าใหม่เลยนะครับ ลูกค้าถ้าลูกค้าเห็นเบาะหลังนะสภาพใหม่เลยนะฮะ เหมือนที่บอกครับว่าไม่ต้องทำเลยเลย เดี๋ยวผมทำสปารถให้นะฮะผมเคลียร์สปารถให้ เพราะว่าเวลาผมทำผมจะฟอกแล้วก็ชุบเบาะน้ำยาภายในวันที่ลูกค้าได้รับรถเนี่ยสภาพจะใหม่กว่านี้นะครับ คือผมเข้าใจนะฮะบางท่านไม่มีเวลามาจริงๆนะครับ เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีด้วยครับ ลูกค้าเศรษฐกิจถือว่าไม่ดีนะ ถือว่าไม่ดีนะครับ เงินทองก็หายากบางท่านอาจจะเปลี่ยนรถทีก็ต้องใช้ปัจจัยหลาย ๆ อย่างมาวิเคราะห์นะครับ ผมเข้าใจเลยนะครับ ผมไม่อยากให้ลูกค้าซื้อเพราะว่าความชอบรุ่นของรถอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าต้องดูความเหมาะสมเกี่ยวกับครอบครัวด้วยนะครับ บางทีเราซื้อไปปุ๊บอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนอื่นนะฮะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็น Camry Accord จะเป็นรถใหญ่ ๆ ส่วนใหญ่จะจบหมดนะครับ นะฮะพรมต่างๆก็ยังสะอาดนะฮะรวมถึงพรมหลังนะฮะข้างล่างก็จะเป็นบล็อกนะฮะเก็บยางอะไหล่รถไม่เคยเจาะนะ ไม่เคยติดแก๊สนะฮะน้ำมันอย่างเดียวบล็อกเดิมหมดเลยนะลูกค้าพวกเนี้ยยางอะไหล่ก็สวยๆข้างล่างไม่มีผุนะฮะยังไม่ได้ล้างด้วยซ้ำนะเนี่ยมันจะมีเศษฝุ่นเศษใยแมงมุมอะไรติดอยู่นะฮะ รถก็ยังสวยๆอยู่นะ ขอบยางอะไรก็ยังโอเคอยู่ นะครับ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ สภาพยังดูดีอยู่ ในประตูด้านในนะครับ แผงประตูด้านซ้ายนะครับ หลังซ้าย ก็ยังถือว่ายังใหม่เลยครับลูกค้าดูจากลายไม้นะ ถ้าบางคันดูแลไม่ดีโทรมๆเนี่ยพวกนี้ลอกหมดนะฮะพวกนี้ไม่เหลือนะครับ ลอกหมดเลยนะฮะนี่ยังสภาพยังโอเคอยู่นะครับ ภาพยังโดยรวมถือว่ายังสภาพพร้อมใช้งานครับ เหมือนที่บอกนะฮะว่าไม่ต้องทำเลยเลยนะครับ เอาไปใช้ได้เลยเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ทั้งหมดนะครับ รวมถึงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แต่ตัว Camry ส่วนใหญ่มาจะขายดีครับลูกค้า ขายดีมาก เพราะว่าราคาไม่แรงด้วยครับ ลูกค้าราคาปี 14 นะ ปี 14 ราคานี้ผมว่าราคาถือว่าโอเคเลยนะฮะ เราใช้ได้อีกนานครับ รูปลักษณ์ทรงรถต่างๆ รถเขาทรงเขายังสวยนะครับ ถ้าเป็นโฉมเนี่ยจะขายดีมาก เครื่องยนต์แห้งสนิทเลยฮะลูกค้า เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องแห้งสนิทเลยนะ ฟิตปังเลยครับ เครื่องฟิตมาก ส่วนใหญ่ Toyota หรือ Honda เวลาเราสตาร์ทครั้งแรกครับลูกค้า เครื่องเขาจะ speed ตัวนะครับ speed ให้ไล่ไฟเข้าระบบนะฮะนะพอ speed เสร็จแล้วเนี่ยเครื่องเขาจะ warm ลงแล้วเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ผมมือจับนี่ไม่รู้สึกดูดิ ไม่มีความสั่นเลยนะฮะ นิ่งมากครับลูกค้า ซื้อไปเอาไปใช้ได้เลยนะ แผ่นกันความร้อนก็ยังเดิมอยู่ยังอยู่ครบหมดนะครับ ลูกค้าก็บางทีผมเข้าใจครับบางท่านมาเที่ยวหาที่เต็นท์อะไรเงี้ยบางทีไม่ได้ซื้อผมคือผมยินดีมากๆนะครับ ลูกค้าถ้าลูกค้าอยู่ติวานนท์ใกล้ๆแถวผมนะลองแวะเข้ามาดูได้คือรถแต่ละรุ่นนะครับ การขับขี่ไม่เหมือนกันเลย ลูกค้าบางท่านนะครับ มาดูเบนซ์อย่างเงี้ยมาดู BM แต่ไม่ได้ Camry ไปก็มีเยอะเลยนะฮะบางท่านมาดู Camry ก็ได้รุ่นอื่นไปอย่างเงี้ยเพราะว่าออปชั่นการขับขี่ความนุ่มนวลหรือประโยชน์การใช้งานแต่ละรุ่นทำออกมาไม่เหมือนกันเลยครับลูกค้าอันนี้ผมบอกเลยนะฮะแต่ส่วน Camry เขาออกแบบมาให้รถเป็นคันใหญ่ให้ดู VIP นะครับถ้าลูกค้าที่หาอีโคคาร์หารถเล็กก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าลูกค้าหารถที่เป็นสเปคนี้อยู่นะ ส่วนใหญ่เขาจะจบหมดนะครับไม่ค่อยติดอะไรนะฮะลูกค้าขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ